เมื่อวานนี้นะครับนายอันวาร์ อิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซียก็เปิดเผยผ่าน Facebook นะครับระบุว่า ได้เดินทางไปยังบรูไนนะครับพร้อมกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ในฐานะที่ปรึกษาประธานอาเซียนเพื่อเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลาม ในฐานะผู้นำที่มีความอาวุโสสูงสุดในอาเซียน เพื่อหารือกันในหลายประเด็นเกี่ยวกับอาเซียน โดยเฉพาะประเด็นสถานการณ์ในเมียนมาเพื่อเดินหน้าตามฉันทามติ 5 ข้อของอาเซียน โดยประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ยังหารือถึงประเด็นผลกระทบทางเศรษฐกิจจากธุรกิจผิดกฎหมายที่เพิ่มขึ้น ทั้งการค้ายาเสพติด การค้ามนุษย์ การหลอกลวงทางออนไลน์ ขณะเดียวกันเนี่ยต้องติดตามผลจากการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐ ระดับรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน ซึ่งจัดขึ้นที่ลังกาวีประเทศมาเลเซียเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ว่าควรดำเนินการให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว ส่วนข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ก็เห็นพ้องกันว่า ควรมีความก้าวหน้าทางการทูตพหุภาคีให้มากขึ้น และมีการเน้นย้ำอย่างจริงจังถึงวิธีที่ดีที่สุด ในการส่งเสริมการค้าภายในอาเซียน และส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่มากขึ้น รวมถึงความจำเป็นของกรอบการกำกับดูแลที่เป็นมิตรต่อธุรกิจ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยแรงผลักดันเชิงกลยุทธ์ในเรื่องนี้ คือการส่งเสริมการไหลเข้าของเงินทุน เพื่อกระตุ้นการเติบโตภายในภูมิภาคให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น สำหรับสกุลเงินดิจิทัล ได้หารือถึงการวางรากฐาน การใช้บล็อกเชน และการเข้าถึงระบบดิจิทัล เพื่อการพัฒนาภูมิภาคอาเซียนให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น ทั้งนี้ นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและที่ปรึกษาประธานอาเซียน ได้รับอนุญาตจากศาลให้เดินทางออกนอกประเทศเป็นครั้งที่สอง หลังจากครั้งแรกได้ขออนุญาตเดินทางไปมาเลเซีย เพื่อรับหน้าที่ที่ปรึกษาประธานอาเซียนจากนายอันวา